จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก จะรามาสู้งานหนัก ปากรักสร้างตัวเมืองไกล เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจให้ทน ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่ ไร้ข้าวอ่อนรา หลับตาเห็นความยากไร หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ รอให้กลับไปไถ่ถอน ดิฉันอภิรัตน์ บุญปังขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสคุณนฤทธิ์คุณอมพรมัทุรีค่ะ แบบอย่างดีๆมีค่ามากฝ่าคำสอนท่านอาจารย์กองคำวงยานคุณน้ำเพชรอ้อยหวานค่ะ ปัจจุบันยังทำงานอยู่ที่บริษัทไทยประกันชีวิตนะคะสาขาอมตะนคร งานประกันเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงว่า ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตซะทีเดียว ขอบพระคุณมากช่วยได้เยอะเลยค่ะ คืองานประกันเนี่ยตัวเราเองเนี่ยถ้าเป็นตัวแทนคุณจะรู้นะว่าคุณจะรับประทานคอมมิชชั่นของลูกค้าใช่ไหมคะ เศรษฐกิจไม่ดีลูกค้ามีแต่จะยกเลิกประกัน คุณจุ๋ม ไม่ไหว ไม่เป็นไร ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องส่ง โอกาสที่จะทำเพิ่มยากมากถามว่ารู้จักธุรกิจเอ็มสตาร์ได้ยังไงต้องขอบคุณคุณนฤทธิ์ และเป็นอะไรที่จับต้องได้ครั้งแรกเล่านิดหนึ่งสำหรับคนใหม่เพื่อจะได้เอาไปใช้ในตัวเรา พาไปบ้านฟ้าใสพบท่านอาจารย์กองคำ ดีมากแผนดีมาก444 300 3,002 คนอีฉันทำได้ ฮึกเหิมเลยฉันทำได้ วิกฤต เกิดค่ะ รู้สึกว่าปัญหากับตัวเองไงรู้สึกว่า คือมันมีปัญหากลับมามันต้องซ่อมรถอะแล้วซ่อมหลายหมื่นไงมันเครียด ไม่ทำแล้วเอ็มสตาร์ สุดยอดชายพวกนี้ค่ะอาจารย์หนึ่งนิรันดร์ ไปเจอเขาแล้วชีวิตมันเปลี่ยน เจออาจารย์เนี่ย พี่นิดพาไปเจออาจารย์หนึ่งเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวไปพบอาจารย์นอนเดี๋ยวไปพบกับอาจารย์หนึ่งหน่อยไม่รู้จักว่าเป็นใครอ่ะ พอไปเจอปึ้ง อาจารย์บอกว่าพี่จุ๋ม อย่ามายากแสนเอาไหม ฉันตอบแบบไม่คิดเลยค่ะเอานั้นลุยเลยพี่ปึ้งปึ้งปึ้ง ก็จบตำแหน่งแรกคือ Bronze Star ปัจจุบันเนี่ยทำมา4 เดือนแล้ว วันนี้ขึ้น Gold Star downline ใต้สายงานเนี่ย ขึ้นตำแหน่งมา9 รหัส ค่ะ อยากจะบอกกับคนใหม่ว่า เครือข่ายทั้งหลายทั้งปวง เอมสตาร์น่ะมันจบแล้ว มันที่สุดของที่สุดแล้ว300 3,000 2 คน 900มันจบแล้ว คนที่คุณจะคุยธุรกิจเนี่ย หาคนที่แปรงฟันอาบน้ำ จริงๆแล้วมันมีอยู่ทั่วประเทศไทยนั่นแหละ คุณหาให้เจอกันแล้วกัน ตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง บอกไว้ครั้งที่แล้วคือเวลาที่มีคอร์สอะไรเนี่ยประกาศเป้าหมายเนี่ยอยากจะเป็น Ruby Star ก็ยังมั่นใจว่าอยากจะเป็น Ruby Star ต้องทำได้ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
คิดว่าพี่เขาเป็นรู